สวัสดีครับ ระเบียบการทั่วไปและวิธีการสมัครเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพบกประจำปีการศึกษา สองห้าหกสี่ แบบทั่วไปครับ เรามาดูตารางกำหนดวันรับสมัครและสอบคัดเลือกบุคคลเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพบกกันนะครับ หลักสูตร สอง ปีประจำปีการศึกษา สองห้าหกสี่ แบบทั่วไปครับ การรับสมัครก็รับสมัครทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ค่าสมัครสอบ สี่ร้อย บาทนะครับ วันจันทร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ ถึงวันอังคารที่ สามสิบ มีนาคม สองห้าหกสี่ นะครับ สอบวิชาการนะครับ รอบแรกคือการสอบวิชาการวันอาทิตย์ที่ สิบแปด สองห้าหกสี่ นะครับ ก็นักเรียนก็ดูแผนที่นั่งสอบบริเวณสถานที่สอบนะครับ เวลา สิบศูนย์ศูนย์ นะครับ สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ ผู้สมัครสอบพร้อม ที่ รวมพลหน้าอาคารนะครับ และตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า ตรวจร่างกายด้วยเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ ทำการสอบวิชาการในเวลา สิบสามศูนย์ศูนย์ ถึง สิบเจ็ดศูนย์ศูนย์ น นะครับ สถานที่สอบนะครับ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์รังสิตนะครับ วิชาที่ทำการสอบก็จะมีวิชาคณิตศาสตร์ วิชาวิทยาศาสตร์ วิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม วิชาภาษาไทย วิชาภาษาอังกฤษครับ จะทำการประกาศผลสอบทางอินเทอร์เน็ตในวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองห้าหกสี่ นะครับ ทางเว็บไซต์ประกาศผลสอบรอบแรก ปิดประกาศและผู้สมัครสอบรายงานตัวนะครับ ในวันจันทร์ที่ สาม พฤษภาคม สองห้าหกสี่ นะครับ เวลา ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบสองศูนย์ น นะครับ รายงานตัวแจกเอกสาร แนะนำการสอบรอบสอง และแจกแบบฟอร์มแฟ้มสะสมผลงานนะครับ โดยผู้สมัครกรอกรายละเอียด และนำมาให้คณะกรรมการในวันสอบสัมภาษณ์นะครับ เวลา ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบสองศูนย์ศูนย์ น ส่งหลักฐานผู้ผ่านรอบแรก และหลักฐานขอรับสิทธิ์คะแนนเพิ่มพิเศษรอบที่สองครับ เวลา สิบสามศูนย์ศูนย์ ถึง สิบห้าศูนย์ศูนย์ ทดสอบ วิภาวะวิสัยนะครับ การทดสอบ วิภาวะวิสัยเนี่ยต้องชำระเงินคนละ ห้าสิบ บาทนะครับ ผู้ที่มีสิทธิ์สอบรอบสองจะต้องทำการทดสอบทุกคนนะครับ ภาวะวิสัยทุกนายนะครับ สอบทุกนาย วันสอบรอบสองนะครับ วันสอบรอบสองจะเป็นวันอังคารที่ สี่ พฤษภาคม สองห้าหกสี่ นะครับ ผู้เข้ารับการทดสอบต้องนำเงินมาชำระค่าตรวจโรคด้วยคนละ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับ เวลา ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบเจ็ดศูนย์ศูนย์ น นี่ เอ็กซเรย์ทรวงอก ตรวจร่างกาย การตรวจ ทางห้องปฏิบัติการ การตรวจกระจกตา การตรวจการได้ยิน และการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับ สถานที่ก็โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจังหวัดนครนายกนะครับ วันที่ห้า นะครับ วันที่ห้า ถึงวันที่เจ็ดพฤษภาคม ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ รายงานตัวนะครับ ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ เริ่มสอบรอบที่สองหมุนเวียนสถานีสอบนะครับ เรามีตรวจร่างกาย สอบพละศึกษา สอบสัมภาษณ์ ท่วงทีวาจา และความเหมาะสมนะครับ สถานที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้านะครับ ผู้เข้ารับการทดสอบพละศึกษาเนี่ยปฏิบัติไม่ผ่านสถานีใดสถานีหนึ่งนี่ถือว่าสอบตกพละศึกษานะครับ ลำดับต่อไปประกาศ ผลสอบรอบสุดท้ายนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ทางอินเทอร์เน็ต ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกสี่ ศูนย์แปดศูนย์ ถึง สิบสองศูนย์ศูนย์ น ปิดประกาศและรายงานตัวทำสัญญานะครับ สถานที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบสองศูนย์ น ทำสัญญามอบตัวนะครับ สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบสองศูนย์ศูนย์ น บุคคลสำรองรายงานตัวเพื่อรักษาสิทธิ์นะครับ สถานที่โรงเรียนเตรียมทหารจังหวัดนครนายกนะครับ ก็วันที่ ยี่สิบแปด นี้ต้องเข้าโรงเรียนแล้วนะครับ สำหรับตารางกำหนดวันรับสมัครและสอบคัดเลือกบุคคลเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพบกนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ มีเพียงเท่านี้ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับนักเรียนและผู้ปกครองที่สนใจนะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีข่าวสารใหม่ๆมาแจ้งให้ทุกคนได้รับทราบนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ